เรามาดูน้ำหนักวันที่ 37 นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับวันนี้ 111.8 นะครับวันนี้ ข้าวเช้านะครับวันนี้มีข้าวเหนียว หมูทอดนะครับนี่ ก็จะเป็นอาหารเช้าที่ลูกผมทานนะครับ แล้วก็แม่ผมซื้อมาให้กินนะครับนี่ เยอะมากนะครับ เยอะมากวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราทานกันเลยนะครับวันนี้เช้านะครับ วันนี้ ข้าวเหนียวหมูทอดครับ
ไม่ต้มยำเราธรรมดา
ก็ไม่ถั่วไงแต่มันเปรี้ยวไงถูกต้องนะนิดกินเล็กน้ำด้วยกัน
เออ เออกินเล็กน้ำเลยพี่กินเปิดถุงผิดไปแล้ว
ฝากพี่เขตไปชิมด้วยน่ะ
มีซื้อสองลูกนะ
อะไร ไอ้ลองกินที่มันเผ็ดไป
ถุงร้านไหนเนี่ย
นี่ครับปังเย็นนะครับ ปังเย็นชา
ฮะ เลยเนี่ย เก๋ต้องตรวจดูก่อนเนี่ยไปสมัคร จะฝากพี่เชียร์ก็ไปแค่นี้ใช่ไหม ถึงวันที่21
นี่ครับวันนี้ก็ออกมาปั่นจักรยานนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกมาปั่นด้วยนะครับ ตอนเย็นนี่ เราคุมหลังนะครับ คุมหลังคุมสถานการณ์นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปปั่นที่วัดเทพนิมิตรกันนะครับตอนนี้ รถมา ป่ะเราคอยดูรถด้วยเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับเราก็เข้าสู่ วันนี้นะครับเข้าสู่วันที่37นะครับไม่ผิดนะ37ในการลดน้ำหนักนะครับด้วยการคุมอาหารนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับคุมบ้างไม่คุมบ้างนะครับมีวันที่ cheat day บ้าง นะครับก็ถือว่าถัวเถียกันไปนะครับเพราะว่า เราจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืนนะฮะ นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแคลอรี่นะครับที่ผมเหลือวันนี้เหลือเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับยังทานได้อยู่ที่นี่นะครับ300อาจจะมองไม่เห็นนะ328แคลอรี่นะครับที่ยังเหลือๆนะครับทานได้นะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับผมทานอะไรไปบ้างนะครับสำหรับ วันที่ 37 นะครับ มาดูกันในส่วนของมื้อเช้านะครับ มื้อเช้าผมทานในส่วนของข้าวเหนียวหมูทอดนะครับข้าวเหนียวหมูทอดที่เคยทานนะครับ เยอะอยู่นะครับ ผมเลยคิดเป็น ในนี้จะเป็น 1 ชุดนะครับ ผมคิดเป็น 1.5 ชุดเลย นะครับ ตกอยู่ที่ 660 แคลอรี่นะฮะ นะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหมูทอดนะฮะแล้วก็ข้าวเหนียวด้วย นะครับ เรามาดูกันในส่วนของวันนี้พอดี วันนี้มีจัดนะครับส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนนะครับ มื้อเช้าผมก็ทานแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่ทานอะไรอีกเลยนะครับ มันจะมีในส่วนของสายๆนะครับ ก็มีในส่วนของน้ำแดงโซดานะครับ น้ำแดงโซดาก็ ตีไป 130 แคลอรี่นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงผมทานอะไรนะครับ ทานบะหมี่ต้มยำ ลูกชิ้นนะครับ ก็เป็น 1.5 นะครับ ผมว่า ปกติแล้วที่ทานนะครับ มันไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ตกแคลอรี่อยู่ที่ 465 แคลอรี่นะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของหลังจากที่ผมทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ย มันมีมื้อกลางวันมื้อบ่ายนะครับ เป็นของว่าง นะครับ พอดีอยากกินของหวานนะครับ ก็เลยสั่งปังเย็นชาไทยนมสดนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมตีให้เป็น 1.5 นะครับ จากแคลอรี่ของปังเย็นชาไทยเนาะอยู่ที่ 345 นะครับ เป็นถ้วยประมาณแค่นี้ครับ ไม่เยอะไม่เยอะนะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้หวานมากมายนะครับ แล้วก็มีไปทำงานช่วงเย็นนะครับลิโพ 70 แคลอรี่นะครับ ในส่วนของของหวานนะครับ ของว่างอาหารว่างต้องเรียกอาหารว่างของหวาน ก็ประมาณเท่านี้นะครับที่ทานไปวันนี้เนาะแล้วก็ข้าวเย็นผมก็งดเลยครับ ไม่ทานข้าวเย็นนะครับ แล้วก็ออกไปปั่นจักรยานหลังจากที่กลับมาจากทำงานเนาะ นะครับ มาดูในส่วนของการปั่นจักรยานนะครับ ผมปั่นไปทั้งหมด เฉลี่ย 65 นาทีนะครับ แคลอรี่ที่ได้ใช้ไปเมื่อเย็นต้องบอกว่าออกไปปั่นกับลูกมารอบนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับมาจากปั่นกับลูกแล้วก็ออกไปปั่น อีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 660 แคลอรี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ปั่นไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้วันนี้เหนื่อยใช้ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมลอง sprint ดูนะครับ sprint ในเมืองดูว่าเราไหวไหมนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ขาเริ่มแข็งแรงแล้ว การปวดขาอะไรต่างๆนะครับ กล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆ เนี่ย ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็ใช้การปั่นได้แต่ว่าได้สักประมาณสัก 10 วิ 10 วิ 15 วินะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันนี้กันดีกว่าครับ น้ำหนักวันนี้ผมอยู่ที่เท่าไหร่ 111.8 นะครับ ชั่งตอนเช้านะครับ ผมจะเน้นกับการชั่งตอนเช้าของทุกๆวันนะครับ เราเน้นชั่งเวลาไหนก็ควรจะเป็นชั่งเวลานั้นตลอดนะครับ ไม่ควรจะชั่งตอนเช้า อีกวันหนึ่งมาชั่งดูน้ำหนักตอนเย็นนะครับ มันจะห่างกันเยอะ หรืออาจจะน้อยลงไปเยอะนะครับ ควรจะชั่งเวลาเดียวของทุกๆวันนะครับ เรามาดูแคลอรี่ที่ ได้รับจากสารอาหารวันนี้นะครับ ผมได้รับทั้งหมด 1,670 กิโลแคลอรี่นะครับ แล้วก็เราเผาผลาญนะครับจากการออกกำลังกายรวมถึงการปั่นจักรยานต่างๆนะครับ828 แคลอรี่นะครับ นะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามีความก้าวหน้าทั้งหมดนะครับ 10% ก็คือน้ำหนักผมลดลงมานะครับ แล้วก็น้ำหนักเกินนะครับจากBMI มาตรฐานนะครับของชายไทยนะครับ อายุเท่านี้นะครับ แล้วก็มาตรฐาน BMI เนาะ ผมบวกไป 44 นะครับ เท่ากับผมต้องลดอีก 44 กิโลกรัม นะครับ แล้วก็ BMR นะครับ มาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ 2,361 นะครับ ในตามในแอปพลิเคชันเลยเนาะ นะครับ หลังจาก รู้ละวันนี้เราทานอะไรไปบ้างออกกำลังกายอะไรไปบ้างนะครับ เรามาดูโภชนาการของวันนี้นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของโปรตีนนะครับ ผมทานไป 34.5 นะครับ เต็ม 59 นะครับ ยังไม่ถึงนะครับ โปรตีนน้อย ตอนแรกก็คิดว่าจะต้มไข่ด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยเวลาช่วงบ่าย ผมจะต้องไปเตรียม ในส่วนของ VTR วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้มีงาน นะครับ จัดที่โรงแรมนะครับ ก็ต้องไปเตรียมงานที่โรงแรมก็เลยไม่ต้มไข่ นะครับ เรามาดูส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตวันนี้ทานน้อยนะครับ 54 กรัมนะครับ ที่ต้องการผมต้องการ 146 นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยเนาะ บางวันก็อาจจะเกินบ้าง บางวันก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ในส่วนของไขมันนะครับ ผมทานไป 15 กรัมนะครับ จากที่ต้องทานทั้งหมด 39 กรัมนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ สารอาหารต่างๆยังได้ไม่ถึงนะครับ ยัง ไม่มีเวลาจัดเตรียมนะครับ เดี๋ยวว่า อาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีเวลาที่จะจัดอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อเพื่อ จะไปกินที่ทำงาน นะครับ ก็กะจะ เน้นที่อกไก่ ปลา ไข่นะครับ ที่จะเน้นนะครับในการนำไปทานใน อาหารกลางวันต่างๆ เพราะว่าจริงๆแล้วการทานไม่ใช่อะไรครับ สารอาหารมันจะไม่ถึงแคลอรี่มันจะไม่ถึงนะครับ ไปกินน้ำตาลซะเยอะนะครับ ระหว่างวันนะครับ ก็เน้นอกไก่แล้วกันนะครับ ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมมีวิธีการเตรียมยังไงนะครับ ซึ่งการทานของผมก็อาจจะไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มี ผมอาจจะเป็นอะไรนะ แจ่วบองหรืออะไรเงี้ยครับ มาจิ้มกับอกไก่ นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นหยอดพริกไทย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมมาชอบทานพริกไทย แล้วก็น้ำซอสกินกับไข่ต้มเนี่ยชอบมาก นะครับ แล้วก็อกไก่ก็กินได้นะครับ อาจจะเตรียมพวกบรอกโคลี่นะครับ อกไก่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูตามสถานการณ์ก่อนว่าที่ตลาดมีอะไรบ้างเนาะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับวันที่ 37 นะครับ ในการลดน้ำหนักนะครับของผมเองนะครับ ช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ ก็ทุกครั้งนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะฮะขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆนิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ต้องทำเก็บประวัติการลดน้ำหนักของเราเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ขอให้ มาลดน้ำหนักด้วยกันนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนัก ได้สำเร็จนะครับ มาลดน้ำหนักด้วยกันนะครับ จะได้มีเพื่อนๆหลายๆ คนมาลดน้ำหนักพิมพ์สามารถพิมพ์คุยกันได้เลยเนาะ นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับนอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ